สวัสดีครับผมพบกันเช่นเคยครับกับช่องแก้วกัลยาพระเครื่องนะครับวันนี้เรามาพบกันในยามเย็นวันอาทิตย์นะครับเหมือนเช่นเดิมท่านใดเสร็จสิ้นว่างเว้นจากภารกิจต่างๆก็เข้ามารับชมรับฟังวันนี้มีมาแบ่งปันกันใหม่เก่าค้าเข้ากันไปเหมือนเช่นเดิมสำหรับท่านที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดติดตามหากท่านกดติดตามท่านจะไม่พลาดทุกๆ EP ที่ผมลงเผื่อใน EP นั้นครับอาจมีวัตถุมงคลเครื่องรางเหรียญคณาจารย์ที่ท่านอยากเช่าบูชาอยู่ก็เป็นได้โดยช่องของเรามีบริการเก็บเงินปลายทางสะดวกรวดเร็วทันใจของถึงมือท่านชำระเงินกับเจ้าหน้าที่ไปรษณีย์ได้เลยสนใจรายละเอียดเพิ่มเติมครับเบอร์โทรเราขึ้นไว้ให้ด้านบนเรียบร้อยแล้ว 0875728906 หรือจะทัก ID Line ก็ 0875728906 เช่นกันและสิ่งสำคัญที่เรายังคงเน้นย้ำกันมาตลอดและเสมอมาวัตถุมงคลต่างที่มาต่างวาระทราบที่บ้างไม่ทราบที่บ้างเลยอยากจะฝากทุกท่านดูให้ละเอียดดูให้ชอบดูให้ตรงตามที่ท่านต้องการหากองค์ไหนผมไม่ทราบก็ต้องขออภัยหรือถ้าองค์ไหนลูกค้ามองดูแล้วไม่ค่อยมั่นใจก็สามารถปล่อยผ่านก่อนได้ไม่ต้องรีบต้องร้อนนะครับเรามีมาแบ่งปันกันทุกๆวันอย่างแน่นอนเริ่มต้นองค์แรกด้วยเหรียญเนื้อเงินหลวงพ่อแช่มวัดฉลอง เป็นเหรียญเก่านะครับผมเนื้อเงินน่าจะยังไม่เคยเจอนะครับผม น่าจะเป็นเหรียญแรกที่เจอมานะครับเป็นเหรียญสำหรับช่องผมนะครับผมเป็นเหรียญเนื้อเงินนะครับเนื้อเงินเก่าหลวงพ่อแช่มวัดฉลองด้านหน้าเขียนพ.ศ. 2486 เท่าที่เคยทราบนะครับจะมีอยู่2บล็อกบล็อกจะเป็นตัวเลขไทยกับตัวเลขอาราบิกอันนี้จะเป็นตัวเลขอาราบิกนะครับแต่ไม่รู้ว่า2486ตามหน้าเหรียญเลยหรือเปล่าลองพิจารณาดูแต่ดูรายละเอียด ผิวหิ่งๆแต่ดูนี่ครับ หนังสือค่อนข้างชัด ขอบตัดประมาณนี้นะครับเป็นเนื้อเงินนะครับออกคำๆนะครับคำๆเงาๆแล้วดูด้านหลังครับจะเป็นเส้นเส้น เส้นเสี้ยนประมาณนี้เดิมๆเลยนะครับผม นี่ เนื้อเงินนะครับไม่ค่อยเจอนะครับผมเอา 1,600 บาทครับผม 1,600 บาทครับเหรียญหลวงพ่อแช่มวัดฉลองเหรียญเก่าเนื้อเงินต่อมาเป็นเหรียญเนื้อทองแดงกระไหลทองนะครับพระธาตุพระบรมธาตุเนาะเมืองชัยนาทนะครับเนี่ยไม่ค่อยเจอนะครับจังหวัดชัยนาทนะครับ พระบรมธาตุชัยนาทนะครับ เนื้อทองแดงกระไหลทองเหรียญดูเก่านะครับผมเนี่ยดูจากผิวดูจากรายละเอียด น่าจะเป็นแบบแจกที่ระลึกอะไรอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยพระบรมธาตุที่จังหวัดชัยนาท สวยดีนะครับผมไม่ค่อยเห็นนะครับเนี่ย เอา500ครับผม500 บาท500 บาทครับพระบรมธาตุชัยนาท500ต่อมาเป็นเหรียญเนื้อทองแดงกะไหลเงินนะครับเหรียญเก่า เหรียญพระพุทธแบบนี้นะครับเป็นเนื้อทองแดงกะไหลเงิน กระไหลเดิมๆแบบนี้เลยนะครับมีผิวสัมผัสบ้างอะไรบ้าง เป็นเนื้อทองแดงกระไหลเงิน และที่สำคัญดูด้านหลังครับรอยจานสวยมาก ถามว่าที่ใดไม่แน่ใจแต่ดูเป็นเหรียญเก่านะครับแล้วดูรอยจาน เห็นไหมครับรอยจานชัดเจนเลยนะครับ ข้างหลังเป็นยัน รอยจานประมาณนี้เอา600ครับลองพิจารณาดู600บาทครับเป็นเนื้อทองแดงกระไหลเงิน600บาท600บาท ต่อมาเป็นเหรียญหลวงพ่อเอียเหรียญเก่านี่เหรียญเก่าเนื้อทองแดงผิวหิ่งๆหน่อยสึกไปบ้างหลวงพ่อเอีย วัดบันดาลนะครับผมนี่ประจันตคามปราจีนบุรีแต่ปีไหนไม่แน่ใจเอาไป350บาทครับ เหรียญหลวงพ่อเอียวัดบันดาลประจันตคามปราจีนบุรี นี่นะครับเอา350ครับผมผิวมีสัมผัสบ้างสึกบ้างแต่ ดูนะครับยันอักขระรายละเอียดยังค่อนข้างชัด เอา350ครับผม350บาท ต่อมาเป็นเหรียญหลวงพ่อเกษมเนื้อทองแดงลมดำหลวงพ่อเกษมเขมโก สุสานไตรลักษณ์จังหวัดลำปางนะครับผมอันนี้ประมาณปีเดี๋ยวนะครับ รุ่นสร้างโบสถ์วัดคะตึกเชียงมันคะตึกเชียงมันปี14ครับผมปี14หลวงพ่อเกษมเอา400ครับ ผิวเดิมๆนะครับเผื่อใครเอาไปเลี่ยมเนาะเอา400บาทครับ400บาทหลวงพ่อเกษมเนื้อทองแดงลมดำ ผิวประมาณนี้นะครับมีรอยนิดหน่อย400บาทครับ หลวงพ่อจรวัดดอนรวบใครไม่ทันเหรียญที่แล้วครับผมเนื้อทองแดงหลวงพ่อจรวัดดอนรวบแต่เหรียญนี้อาจจะสึกไปนิดนึงชุมพรเอา400พอครับ เหรียญที่แล้ว ก็พอๆกันนะครับผมเนาะแต่เหรียญนั้นผมปิดไป500เอาเหรียญนี้เอา400เผื่อลูกค้าไปเลี่ยมนะครับหลวงพ่อจรวัดดอนรวบชุมพร นี่นะครับยังพอเห็นรายละเอียดอยู่บ้างนะครับ หลวงพ่อจรวัดดอนรวบนะครับผม400เหรียญปลอดภัยหลวงพ่อสว่างนี่เป็นเนื้ออัปปาก้าต่อโค้ด วบเนาะพระครูวิบูลย์นะครับเหรียญปลอดภัยหลวงพ่อสว่าง อันนี้จะมีโค้ดวบ นี่นะครับเอา400ครับผม400บาท ผิวอาจจะมีรอยหน่อยนะครับ แต่ก็ยังพอเห็นอยู่บ้างนะครับเหรียญปลอดภัยหลวงพ่อสว่าง มีโค้ดว่าวบพระครูวิบูลย์วชิรธรรม ปี19นะครับ19 19เอา400ครับ400บาท400บาทครับพ่อสว่าง ต่อมาเป็นเหรียญเนื้อทองแดงเก่า ที่ระลึกหลวงพ่อเที่ยงนะครับผมนี่เหรียญหลวงพ่อเที่ยง ไม่แน่ใจว่าที่ไหนนะครับแต่ไม่เพิ่งเคยได้มานะครับผมในเหรียญสวยนะเหรียญเก่า หลวงพ่อเที่ยง นี่นะครับเหรียญหลวงพ่อเที่ยงเอา500ครับหลวงพ่อเที่ยง500บาทเนื้อทองแดงผิวหิ้งๆเดิมๆ500บาท เหรียญยืนอุ้มบาทหลวงพ่อวัดบ้านแหลมเนื้อทองแดงเก่านี่ ไอเนื้อทองเหลืองเก่าขอโทษทีครับนี่ยืนอุ้มบาทประมาณนี้ครับหลวงพ่อวัดบ้านแหลม นี่นะครับเป็นหล่อโบราณนะครับผมหลวงพ่อวัดบ้านแหลมเอา300ครับ300บาทหลวงพ่อวัดบ้านแหลม สูงประมาณ ห้อยคอได้ครับผมเนาะกำลังสวยเลย4 เซนครึ่ง นะครับเอา300พอครับหลวงพ่อวัดบ้านแหลม เนื้อเก่าดีนะครับผมดูเนี่ยมีหน้ามีตาขนาดเขาใช้มาสึกนะครับ นี่ ผิวใช้ได้เลยครับผมหลวงพ่อวัดบ้านแหลมเอา300ครับ300บาท พระกิ่งไม่รู้ที่ แต่กิ่งดังดีนะครับผมนี่ก้นเขาอุดมวลสารไว้พระกิ่งไม่รู้ที่ ด้านหลังเขียนว่าเงิน แล้วก็ทองนะครับที่ข้างๆจะเป็นเหมือน พญานาคไหมครับเนาะประมาณนี้นะครับเสาห้าเงินทองนะครับแล้วก็ก้นจะประมาณนี้ครับมวลสารพระธาตุนี่นะครับเป็นมวลสารนะว่าอันนี้น่าจะเป็นมวลสารว่านมวลสารนะครับ นี่ มวลสารพระธาตุนะครับ ไปทางนครพนมอะไรอย่างเงี้ยไหมครับผมเนาะ นี่ นะครับพระกิ่งสวยดีครับผมเอา200พอครับ กิ่งดัง200บาทก้นอุดมวลสารพระธาตุนะครับ200แล้วก็นี่สวยๆเลยครับพระพุทธชินราชอินโดจีนพิมพ์แต่งไม่ขัดเงา เนื้อทองเหลืองแบบโบราณเลยนะครับผมทองเหลืองเก่า แบบไม่ขัดเงาแต่งแบบฉลุการแต่งจะมีหลายช่างนะครับอันนี้เขาเรียกว่าแต่งฉลุก็คือจะแต่งฉลุทะลุแบบนี้นะครับ สิ่งนี้ก็เพิ่งได้มาเป็นองค์แรกเลยนะครับที่เป็นแต่งฉลุแบบนี้ ลองพิจารณาดูชอบครับส่วนใหญ่แล้วนะครับช่างเขาจะนำเอา หล่อโบราณรุ่นอินโดจีนนะครับผมที่จัดสร้างราวๆปีพุทธศักราช 2485 โดยประมาณนะครับมาแต่งนี่แล้วใต้ฐานเขาจะมีโค้ดโอ้โหแต่องค์นี้โค้ดใช้ได้นะครับ โค้ดทำมาจากกลมๆนี่เกือบเต็มอกเรามีรอยนิดหน่อย นี่นะครับ โอ้โค้ดสวยนะครับแล้วก็แต่งสวยเป็นแต่งฉลุ ไม่ค่อยเจอนะครับแต่งฉลุ นี่นะครับเราก็ใส่กล่องไว้สวยๆครับ ชินราชอินโดจีนนะครับ ผมเอา 1,000 บาทครับ 1,000 บาท และต่อมาเป็นเหรียญปี 2520 ปี 20 เนื้อทองแดงพระครูภาวนานุสาร พระครูภาวนานุสารเนื้อทองแดงนะครับปี 20 เอา300ครับ300 บาท 300 บาทขอบตัดประมาณนี้ ด้านหลังเป็นเลข5นะครับ5ไทย เอา300ครับ300 บาท อยู่เดิมๆนะครับมีรอยมีอะไรบ้างก็ตามธรรมชาติ แต่รายละเอียดค่อนข้างเห็นอยู่นะครับ300ใครไม่ทันคราวที่แล้วครับนี่เนื้อนวะปู่ทวดเฉลิมพล เนื้อนวะเข้มๆเลยนะครับผมองค์แต่องค์นี้จะได้ผิวหิ่งๆหน่อย เพราะว่าเขาน่าจะใช้บ้างอะไรบ้างเราก็ไม่ได้เลี่ยมไว้ รุ่นเฉลิมพลเนื้อนวะ นะครับเขาจะตอกไว้แต่ตรงกลางอาจจะตอกแบบ ไม่ชัดมากนะครับผมแต่พอเห็นอยู่ นี่นะครับเป็นรุ่นเฉลิมพลเนื้อนวะ ผิวจะแบบมีคราบมีอะไรหน่อยนะครับ ผมเอา 1,000 บาทพอครับผมรุ่นเฉลิมพลเนื้อนวะ 1,000 บาท 1,000 บาทผิวหิ่งๆเดิมๆคราวที่แล้วองค์เปล่าขายไปสูงกว่านี้นะครับแต่นั้นจะได้สวยกว่านี้หน่อยนึงแต่องค์นี้จะได้ผิวแบบมันๆหน่อยหิ่งๆหน่อย นะครับเอา 1,000 ครับผม 1,000 บาทมีน้ำหนักเลยนะครับแต่พิมพ์ใช้ได้นะ นี่เฉลิมพลนะครับ 1,000 ครับผม ต่อมาเป็นราหูอมจันทร์ชิ้นงานแกะ น่าจะเป็นทางใต้นะครับผมเนี่ยเป็นชิ้นงานแกะเก่าสวยนะครับ ชิ้นงานแกะราหูอมจันทร์ โหดูสีงานเก่าๆนะครับผมแล้วด้านหลังเขาเขียนยันชัดมากเนี่ยนะครับดูแตกลายงานประมาณนี้ นี่นะครับผมไม่แน่ใจว่าที่ใดนะครับแต่โหดูอักขระ รายละเอียดชัดมากเลยนะครับเป็นชิ้นงานนะครับชิ้นงานแกะเก่าๆราหูนะครับผมเอา850 บาทครับ ชิ้นกำลังสวยนะครับเป็นชิ้นงานด้วย3เซน3เซน2เซนนะครับ 3.2 2.2 ประมาณนี้สูง3กว้าง2นะครับ เราดูอักขระ850 บาทครับเป็นชิ้นงาน ปิดตาหลังแบบหลวงพ่อแก้วนี่นะครับ หลวงพ่อแก้วหลังแบบลงรักระแหงประมาณนี้ เป็นหลวงปู่แก้วนะครับผมเมื่อวาน ไหนนะวันเสาร์เมื่อวานนี้เองเพิ่งคุยกับลูกค้าท่านหนึ่งนะครับก็ต้องขออภัยด้วยนะครับพอดีพี่เขาบอกว่าถ้าเจอพิมพ์ไหนถ้าเป็นลักประมาณเนี้ย ก็ให้เก็บไว้ให้หน่อยแต่พอดีพี่เขาไม่มีไลน์ผมก็เลยต้องนำมาลงกล้องให้ดูนะครับ พิมพ์เป็นพิมพ์เขาเรียกว่าพิมพ์หลังแบบหลวงพ่อแก้ว นะครับ500 บาทนะครับ500 บาท อาจจะมีแบบช่วงด้านหน้านะครับหลุดไปหน่อยตรงช่วงด้านหน้าเห็นไหมครับ หลุดไปแต่ด้านข้างด้านอะไรก็ยังเนี่ยลงกล้องให้ดูกันชัดๆ500ครับลองนะครับผมพอดีต้องขออภัยลูกค้าท่านอื่นนิดนึง นี่แล้วนี่ก็หายากครับปิดตาปู่ยิ้ม เนื้อผงคุกลักเก่าๆนี่นะครับพิมพ์สวยนะครับดูเนื้อ ไม่ค่อยเจอนะครับปิดตาปู่ยิ้ม เลี่ยมเงินมาเรียบร้อยนะครับดูผิวดูพิมพ์ นี่เลี่ยมเงินสวยๆนะครับปิดตาปู่ยิ้ม เนื้อมวลสาร หนาๆแน่นๆประมาณนี้เลยครับ ปิดตาปู่ยิ้มไม่ค่อยเห็นนะครับผมเนื้อสวยดีพิมพ์ชัดด้วยนะครับ เลี่ยมเงินพร้อม 1,500 ครับ 1,500 บาทรูปหล่อพิมพ์นิยมหลวงพ่อเงินเลี่ยมทองครับผม นี่เจ้าของฝากมานะครับ ในพื้นที่เลยครับผมนานๆเจอดูเนื้อครับ ผมบอกเลยว่าองค์นี้เนื้อแตกต่างแล้วดูพิมพ์ ดูนะครับสังเกตนะครับเนี่ย เสียนท่านจะแบบมนสวยมากนะครับมนกลมชัดแล้วดูหน้าครับผมองค์นี้แตกต่างมากนะครับผมแตกต่างกว่าที่เจอนะครับเสียนกลมมนหน้าตาเขาเรียกว่าเนี่ยครับที่เขาเรียกว่าจมูกชมพู่นะครับจมูกสวยๆแบบหล่อโบราณ แล้วดูเนื้อเห็นไหมครับเนื้อจะประมาณแบบ เป็นรอยย่นรอยอะไรเทหล่อโบราณตัดช่อ และที่สำคัญเลี่ยมทองมาให้เรียบร้อยองค์นี้สวยจริงครับนานๆจะเจอแตกต่างหน่อยนะครับเป็นพิมพ์นิยมใครอยากได้เอาไว้ดูไว้นะครับขึ้น ปีใหม่อะไรอย่างเงี้ยนะครับลองดูครับผมเลี่ยมทองมาให้พร้อมทองร้านทองกรอบสำเร็จ นี่ตีตาห่วง 80% นะครับกรอบร้านทองกรอบ2กรัมมีแน่นอนผมว่า เพราะว่าโอ้โหดีไม่ดี2กรัมกว่าไหมครับเนี่ยเพราะองค์หลวงพ่อเงินก็องค์ใหญ่อยู่นะครับตีกรอบผมยังใช้ราคาเดิมเชื่อว่าวันจันทร์ราคาทองน่าจะนิวไฮ 67,000 ต้องมีแน่นอนนะครับผมอันนี้ก็ยังอิงราคาเดิมเพราะเวลาผมก็คุยกับลูกค้าว่าถ้ามากกว่านี้ปุ๊บเราเวลาไปขายให้ลูกค้าในช่องมันขายยากอะไรอย่างเงี้ยนะครับเขาก็ผมก็ตีทองมาเจ้าของว่า2กรัมกว่าผมก็ตี2กรัมกลมๆก่อน นะครับตีทองเฉพาะทองอย่างเดียว 6,000 กรัมละ 3,000 นะครับแล้วองค์พระแตกต่างมากครับองค์นี้นี่นะครับองค์นี้ค่าพระผมขอ 2,000 นะครับไม่ได้แยกนะครับหมายถึงว่าแยกให้ลูกค้าดูเนาะชุดองค์นี้ชู่นี้นะครับชุดนี้นะครับหลวงพ่อเงินเลี่ยมทองผมเอา 8,000 บาทครับผมลองพิจารณาดูครับ 8,000 บาท ปู่ทวดก้นลายเซ็น นี่ก็สวยนะครับก้นลายเซ็นฐานบัว หลวงปู่ทวดก้นลายเซ็นเจ้าของเขาจะเลี่ยมเก็บผิวไว้เห็นไหมครับใต้ฐานจะเป็นก้นลายเซ็นแบบนี้ เสียดายนิดนึงนะครับมองไม่ชัดแต่เห็นอยู่นะครับผมเห็นไหมเป็นก้นลายเซ็น เนี่ยนะครับเป็นก้นลายเซ็นมองไม่ชัดเพราะว่า เขาเลี่ยมช่วงตรงนั้นเลี่ยมปิดไว้พอดีนะครับยาขัดแดงๆเดิมๆ ปู่ทวดก้นลายเซ็นนะครับ นี่ปู่ทวดก้นลายเซ็นเอา600ครับ600 บาท เหรียญอัปปะก้าหลวงปู่ไข่ปี15มีรอยจาน ก็จะเป็นเกจิอาจารย์ที่สร้างนะครับผมปี15มีรอยจานเนื้ออัปปะก้าไม่ค่อยเจอนะครับ เหรียญหลวงปู่ไข่ หลวงปู่ไข่ วัดบอพิษพิมุกนะครับด้านหลังมีรอยจาน แต่เหรียญตรงนี้จะมีรอยลั่นของเหรียญหน่อยเกิดจากการปั๊ม เห็นไหมครับรอยลั่นตรงเหรียญตรงรอยยันเนี่ยนะครับเกิดจากการปั๊มปี15นะครับปี15นะครับ วัดบอพิษพิมุกนะครับด้านหลังมีรอยจานเอา500ครับตลับสวยๆเลย นี่ตลับไมคอนฝังพลอย500บาท ต่อมาหล่อโบราณหลวงพ่อยอดวัดหนองปลาหมออันนี้ก็ไม่ค่อยเจอนะครับเดี๋ยวผมเช็ดหน้าเลนส์นิดนึง หล่อโบราณเนื้อทองเหลืองหลวงพ่อยอดวัดหนองปลาหมอ นะครับอุดกิ่งมวลสาร แต่เขย่าไม่ดังนะครับผมกิ่งน่าจะตันแต่อุดกิ่งอยู่นะครับเนี่ยอุดกิ่งแต่เขย่าไม่ดังนะครับด้วยความเก่าแล้วดูครับผมนี่ พิมพ์เนื้อหาสวยนะครับผิวเดิมๆเลยครับดู หลวงพ่อยอดวัดหนองปลาหมอเอา600ครับ600บาท600บาทนะครับเหรียญน้ำเต้าหลวงพ่อกวยนี่เนื้อทองแดง สึกไปบ้างแต่รายละเอียดยังพอเห็นนะครับ เหรียญน้ำเต้าหลวงพ่อกวยเนื้อทองแดง450บาทครับ เลี่ยมเปิดไว้แบบนี้เลย450บาทเหรียญน้ำเต้าหลวงพ่อกวย ยกช่อฟ้าศาลาวัดเดินบาง นี่นะครับ450บาทนะครับแล้วต่อมาเป็นเหรียญเนื้ออัปปาก้า นะครับ เป็นเหรียญที่ระลึกนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับผมพระครูวิทยานุโยคนะครับผมนี่ โอ้เหรียญเก่าเหรียญเสมาเนื้ออัปปาก้านะครับไม่ค่อยเจอนะครับ สมณศักดิ์เป็นพระครูวิทยานุโยคนะครับเนื้ออัปปาก้าเป็นเหรียญที่ระลึก สวยมากนะครับ นี่ นานๆเจอนะครับเป็นเหรียญเก่า เอา700ครับผม700บาทเนื้ออัปปาก้าครับ700บาท700บาทเหรียญหล่อหลวงพ่อทาเนื้อทองแดงคาบเบ้าผิวเดิมโหดูเนื้อครับ เนื้อเข้มๆเลยแล้วดูคาบเบ้าผิวเดิม เหรียญหล่อหลวงพ่อทาหลังยันโหเนื้อสวยจริงครับ เอา500พอครับผม500บาท คาบเบ้าผิวเดิมเหรียญหล่อ เนื้อทองแดงเก่านะครับ500ครับ พระสังข้างเม็ดเนื้อดำเนื้อดำไม่ค่อยเจอหลวงพ่อกวย400ครับ พระสังข้างเม็ดเนื้อดำ นี่นะครับเนื้อดำหลวงพ่อกวยนะครับ ไม่ค่อยเจอนะครับเนื้อดำเอา400ครับ ปกติจะเห็นเป็นเนื้อแดงเนาะนี่จะเป็นเนื้อดำกดมือนะครับเนี่ยจะเป็นรอยนะ นะครับ เอา400ครับ400 บาท400 บาท เหรียญหล่อหลวงปู่รอดโหนี้ก็สวยและหายากดูคลาสสิกดูเก่ามากเป็นหล่อโบราณเนื้อทองเหลืองครับ งานแซยิดหลวงปู่รอดวัดบางน้ำวน ดูงานเลี่ยมดูอะไรสุดคลาสสิกเลี่ยมแบบทองแดงโบราณ หล่อโบราณถือว่าค่อนข้างจะ เห็นชัดมากนะครับค่อนข้างจะเนื้อดูผิวนะครับ นี่ หลังเรียบแบบนี้นะครับเป็นเนื้อทองเหลืองเก่าหล่อโบราณ หลวงปู่รอดนะครับเลี่ยมแบบโบราณเลยครับผม700ครับ700 บาท เหรียญกระไหลเงินหลวงปู่แพ้วนะครับฉลองอายุ89 ปีโค้ดผอพึ่ง เป็นเนื้อทองแดงกระไหลเงินครับหลวงปู่แพ้วปวโร เหรียญที่ระลึกโค้ดผอพึ่งเห็นไหมครับเนี่ยโค้ดผอพึ่ง89 ปีหลวงปู่แพ้ว วัดลังหมันนครปฐมนะครับ ปี54นะครับมีปี54ปี54นะครับหลวงปู่แพ้ว สวยเดิมครับนี่เลี่ยมเลนหนาๆเลยปี54เอา300ครับผม300 บาท สมเด็จผมได้มา2องค์น่าจะเป็นกุเดียวกันแต่รุ่นไหนไม่แน่ใจแต่พิมพ์สวยชัดดีนะครับเนี่ย เหมือนเขาลงรักเป็นรอยเห็นไหมครับเนี่ยโอ้โหแต่เนื้อนะครับ หลังเป็นหลังกาบหมากด้วยเนื้อใช้ได้นะครับเนื้อดูคราบไข่ดูอะไรแล้วพิมพ์ชัดมาก นะครับได้มาคู่กันนะครับมาจากบ้านเดียวกันด้านหลังจะเป็นแบบนี้ครับ นี่นะครับเป็นแบบนี้ถ้าเลือกเป็นองค์องค์ละ250องค์นี้องค์ที่1องค์ที่1จะสังเกตได้ง่ายหลังจะออกแนวนี้สีอ่อนหน่อยองค์ที่2หลังจะเข้มเห็นไหมครับ ถ้าแยกเป็นองค์องค์ละ250แต่ถ้ารับคู่ผมเอา400มาจากบ้านเดียวกันนี้องค์ที่1หลังจะออกเนียนๆขาวๆแล้วองค์นี้จะออกเข้มๆนะครับองค์ที่1นี่องค์ที่1นะครับ องค์ที่2องค์ละ250หรือถ้าใครรับคู่ไปเลยครับผม400 บาท400 บาทและนี่ครับผมหายากตะกรุด หน้าผากเสือนะครับหนังหน้าผากเสือดูครับยังมีขนเสือติดอยู่เลยนะครับหลวงปู่นาค เนี่ยไม่ค่อยเจอนะครับผมลงรักลงทอง ตะกรุดหน้าผากเสือนะครับม้วนเห็นไหมครับดู โอ้โหนี่ทองรักทองเก่านะครับไม่ติดมือนะครับผมเนี่ย เห็นไหมครับไม่ติดมือนะครับรูปแรงๆให้เลยครับเนี่ยรูปแบบแรงๆเลยนะครับ นี่ลงรักลงทองเก่าหน้าผากเสือหลวงปู่นาค มัดไว้เป็น ให้อยู่นะครับมัดลงเชือกไว้3ป้อง3จุด2 นิ้วครึ่งนะครับผมนานๆเจอนะครับหลวงปู่นาค ไม่ค่อยเจอนะครับหน้าผากเสือ800ครับผม800 บาทราคาไม่เบานะครับผม800ต่อมาเป็นท่ากระดานนี่สำริดสนิมแดง โอ้เนื้อสวยพิมพ์สวยนะครับกุท่ากระดานเสียนตรง550 บาทองค์สวยดีนะครับเป็นพระกุท่ากระดานกาญจนบุรีแต่ถามว่ากุปีใดไม่แน่ใจแต่ดูเนื้อจะออกแดง550 บาทครับผมไม่ค่อยเจอแล้วนะครับ พระกุท่ากระดานกาญจนบุรีครับ550 บาท550 บาทต่อมาเป็นพระเนื้อว่านมวลสารเป็นพระพุทธแบบนี้ เจ้าของว่าเป็นหลวงพ่อกวยแต่ผมไม่แน่ใจว่าเขาเรียกพิมพ์อะไรนะครับเอา300เนี่ยช่วงแขนอาจจะมีรอยนิดนึงนะครับแต่เนื้อดูเก่าเดี๋ยวเจ้าของว่าเป็นพ่อกวย ผมก็ยังไม่เคยเจอนะครับผมเอา300อะพิมพ์ใหญ่เนี่ยนะครับ กรอบมีรอยร้าวตรงนี้นิดนึงนะครับ เอา300พอครับเผื่อใครชอบหรือใครรู้พิมพ์แต่พิมพ์ใช้ได้นะครับหมายถึงว่ารายละเอียดท่านชัดอาจจะมีรอยมีผิวมีอะไรบ้างก็ตามธรรมชาติไป เนื้อมวลสารประมาณนี้นะครับ300 บาทครับ นี่ได้มาคู่กับรูปภาพบานใหญ่ด้านหลังตีตาปั๊มวัดชัดเจนนะครับห้องภาพเนรมิตภาพนี้จะขนาดนี้ไม่ค่อยเจอนะครับ4 เซนครึ่งสูง6 เซนนะครับ4 คูณ 6นี่นะครับเป็นห้องภาพเนรมิตนะครับห้องภาพเนรมิต ภาพหลวงพ่อกวย นี่นะครับ4 คูณ 6นะครับผมเอา350ครับ350 บาทแล้วอันนี้จะเป็นหล่อโบราณเนื้อทองแดงกุมาร ไม่แน่ใจว่าที่ไหนหลังยันสวยมากนะครับเป็นหล่อโบราณแล้วกรอบสแตนเลสสวยๆเลยครับเนี่ยกรอบอลูมิเนียมสแตนเลสแล้วหลังจะยันประมาณนี้ นะครับก็ ผมไม่แน่ใจว่าจะเป็นถ้ายันพ่อกวยก็อีกแบบหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับทีนี้ไม่แน่ใจว่าพิมพ์ไหนแต่เป็นหล่อโบราณเนื้อทองแดงกุมารแบบนี้ครับ เผื่อใครชอบครับเอา500ครับ500 บาทความสูงประมาณ5 เซนครับ5 เซน500และนี้จะเป็นชุดรูปหล่อลอยองค์พร้อมแหวนหลวงปู่ดู่วัดสแก รูปหล่อเนื้อทองแดงลมดำแหวนทองเหลืองครับ หลวงปู่ดู่วัดสแกรูปหล่อเนื้อทองแดงลมดำ มีหน้ามีตารายละเอียดชัดเจนนะครับ หลวงปู่ดู่วัดสแกหลังเป็นยัน ปี2522นะครับ ปี22มาพร้อมแหวนเนื้อทองเหลืองหลวงปู่ดู่ วัดสแกนะครับใต้ท้องแหวนจะเป็นยัน ชุดนี้เอา500ครับผม500 บาทเลี่ยม3ห่วงมาครับ500 บาทพระพุทธสองกษัตริย์กระไหลเงินและกระไหลทอง ถามว่าที่ใดไม่แน่ใจเอา400ครับ สวยดีครับผมเผื่อใครชอบครับพระพุทธสองกษัตริย์ฐานจะเป็นกระไหลเงิน เป็นพวกเนื้อทองเหลืองกระไหลเงินนะครับแล้วก็ตัวองค์พระจะเป็นกระไหลทอง นี่นะครับ400ครับ ล็อกเก็ตหลวงปู่หมุนล็อกเก็ตหลวงปู่หมุนรุ่นหมุนเงินทองดีเฮงนะครับผมนี่ ล็อกเก็ตใส่กล่องเดิมๆมาเลยครับ ล็อกเก็ตหลวงปู่หมุน ล็อกเก็ตหลวงปู่หมุนนะครับแต่เขาไม่ได้ระบุปี ด้านหลังเป็นมวลสารนะครับเป็นแผ่นเงินนี่ แล้วก็น่าจะเป็นหมายเลขนะครับ779เนาะน่าจะเป็นหมายเลขนะครับมีเม็ดแร่มวลสารแล้วก็แผ่นเงินแล้วก็มีเลข7นะครับ79น่าจะเป็นเลข เนาะน่าจะเป็นเลข เอา250ครับผมรุ่นหมุนเงินทองดีเฮงนะครับหลวงปู่หมุน ล็อกเก็ตสวยดีครับ250 บาท และนี่ครับผมเป็นขุนแผนหลวงปู่ทิมเขาใส่ตลับไว้อย่างนี้เลยนะครับ เนื้อกายศาสตร์แช่น้ำมนต์เนื้อเขียว ขุนแผนหลวงปู่ทิมนี่นะครับหลังตะกรุดเป็นคันนี้เขาเรียกว่าแช่น้ำมนต์เนื้อกายศาสตร์เนื้อออกเขียวๆกายศาสตร์เป็นลายๆประมาณนี้นะครับขุนแผนหลวงปู่ทิมนี่ ตะกรุด1ดอกนะครับ ยันอักขระประมาณนี้เขาใส่ซองใส่กล่องไว้เลยนะครับ อาจจะมีรอยมีขอบมีกระเทาะมีบิ่นอะไรไปบ้างนิดหน่อยแต่องค์พระปกติ ไม่แตกไม่หักนะครับไม่ค่อยเจอนะครับผมนี่ แช่น้ำมนต์นะครับผมเอา450ครับขุนแผนหลวงปู่ทิมนะครับ เขาพับใส่กล่องไว้แบบนี้นะครับผม นี่ต้องค่อยๆกดเข้าไปหน่อย450ครับผม450 บาท ปิดท้ายด้วยน้ำเต้า100 ปีดูดซับหลวงพ่อสดวัดปากน้ำกล่องเก่าเหลือเกินนะครับนี่โอ้กล่องมีชื่อรุ่นด้วย เดี๋ยวผมส่องแป๊บหนึ่งข้างในจะเป็นภาพสีครึ่งองค์นะครับฉากหลังจะเป็นสีฟ้า นะครับนี่น้ำเต้า ฉากหลังจะเป็นสีฟ้าครึ่งองค์มองไม่เห็นนะแต่นะครับเห็นลางๆองค์พระเห็นไหมครับเนี่ย จะเป็นครึ่งองค์นะครับฉากหลังเป็นสีฟ้า นี่นะครับน้ำเต้า มองเห็นไหมครับมองไม่เห็นเนาะนี่นะครับแต่ส่องดูเห็นอยู่ครับผมสูงประมาณ3 เซน ด้านหลังเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับด้านหลังจะเป็นครึ่งองค์นะครับ เป็นจีวรเหลืองนะครับฉากหลังสีฟ้าน้ำเต้าหลวงพ่อสด500 บาทครับผม500 บาท เจ้าของใส่กล่องมาแบบนี้500โอเคก็ครบถ้วนนะครับสำหรับ EP นี้ก็ถือว่าโอ้โหค่อนข้างจะหลากหลายนะครับแล้วก็รวมถึงแบบบางองค์นี่ไม่เคยเจอยังไม่เคยได้มานะครับวันนี้ก็เดินทางไกลคิดว่าจะไม่ทันแล้วนะครับโอ้โหก็ทุกท่านผมเชื่อว่าหลายๆท่านเดินทางนะครับวันนี้ผมไปอยุธยามานะครับผมเดินทางกลับ ถือว่ารถติดมากนะครับสายเอเชียนะครับตั้งแต่อยุธยา เลาะมาสิงห์บุรีอะไรอย่างเงี้ยนะครับใช้เวลากันพอสมควรนะครับวิ่งกันไม่เกิน 50-60 พอมาถึงทางแยกที่เป็นตากฟ้าเพราะว่าผมตัดเข้าตากฟ้าก็เริ่มเบาบางแล้วก็มาแน่นอีกทีตากฟ้านะครับช่วงตากฟ้าถนนจะเป็นแบบไม่ใช่4เลนถนน2เลนนะครับก็จะช้านิดนึงแต่เลยจากนั้นมาก็พอเดินทางได้คิดว่าจะไม่ทันแล้วนะครับผมวันนี้เร่งรีบมากทำความเร็วก็ไม่ได้ยังไงก็ทุกท่านที่ผมเชื่อว่าวันพรุ่งนี้ก็เริ่มเดินทางกันวันนี้ก็เดินทางกันมากพอสมควรนะครับรถหนาแน่นเลยนะครับยังไงแล้วก็เดินทางด้วยความระมัดระวังนะครับใจเย็นๆกันหน่อยนะครับผมแย่งกันเข้าห้องน้ำที่ซื้อที่กินที่อะไรประมาณนี้เทศกาลงานปีก็ประมาณนี้นะครับปีละครั้งก็อยากจะให้เดินทางด้วยความระมัดระวังปลอดภัยจะได้กลับไปมีความสุขกับครอบครัวคนที่เรารักนู่นนั่นนี่อะไรนะครับผมโอเคขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังแต่ต้นจนจบขอบคุณทุกท่านที่เช่าบูชาพระเครื่องจากช่องแก้วกัลยาพระเครื่องกันไปผมขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงเฮงๆปังๆรวยๆรวมถึงผมด้วยแล้วพบกันใหม่ใน EP ถัดไปครับสวัสดีครับ